น้องๆคนไหนนะครับที่กำลังตามหาดาบเนี่ยเพื่อไปเสริมความเท่นะครับตอนนี้มีอัปเดตเข้ามาแล้วนะและตัวนี้นะครับจะเป็นดาบสไตล์ Cyber Sword นะครับกับ High White Cyber Sword และจะมีจำนวนจำกัดอยู่ที่ 170 ชิ้นเท่านั้นนะครับตอนนี้ออกไปแค่ 7 ชิ้นเอง แล้วเราสามารถหาได้จาก map ของ Play for UGC นะครับไม่ได้เข้ามาเล่นนานกันเลยนะ map เนี้ยและการเก็บแต้มจาก map นี้นะครับให้เราเนี่ยทำการออนไลน์จนกว่าเวลาด้านบนจะหมดนะครับและเมื่อเวลาหมดแล้วเนี่ยเราจะได้จำนวน 5,000 แต้มนะครับการออกจากเกมเนี่ยเวลามันจะไม่หายไปไหนนะและวิธีการได้แต้มอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือให้เราเนี่ยทำการไปหมุนวงล้อ แล้วเราจะทำการสุ่มรับแต้มไปเรื่อยๆนะครับให้เรานำแต้มทั้งหมดนะครับไปซื้อไอเทมที่ Get UGC และดาบไซเบอร์ชิ้นนี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่ 2,200,000 แต้มนะครับถ้าน้องๆเนี่ยเก็บจนครบแล้วเนี่ยสามารถมาซื้อได้เลย ให้เรากดตรงที่ราคาตรงนี้นะครับ แล้วถ้าแต้มเราพอนะครับจะมีข้อความ pop up เนี่ยให้เราซื้อในราคา0 Robux ด้วยกันนะครับ แล้วน้องๆที่เคยเล่นแบบนี้นะครับมีแต้มกันเท่าไหร่แล้วมั้งครับตอนนี้พี่อาร์ตจะมีอยู่ที่ 430,000 แต้มนะครับและขอให้ทุกคนนะครับได้ไอเทมจาก map ต่างๆเนี่ยไปเยอะๆเลยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับทุกคน